คิบิโตะที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมา เขาก็สัมผัสจิตของไคโอชินได้ จึงรีบพุ่งไปหาทันที ไคโอชินยังคงตามหาโกฮังต่อไป แต่แล้วเขาก็ล้มลงด้วยอาการบาดเจ็บ จอมมารบูบินเข้าไปในเมือง ร่อนลงมากลางถนน ตัดหน้ารถคันหนึ่ง คนขับรถก็ลงมาหาเรื่องบู บูก็ดึงยางยืดออกมาจากพุง พุ่งไปมัดชายคนนั้น บีบจนขาดใจตายในที่สุด บูก็ชนกระจกเข้ามาในร้านเค้ก มองดูเค้กที่อยู่ในตู้ แล้วก็หัวเราะออกมา บูก็หยิบเค้กกินอย่างอร็ดอร่อย แต่เขาก็ยังไม่อิ่ม จึงเดินทะลุเข้าไปหลังร้าน มองเห็นสายการผลิตเค้ก จึงเข้าไปเร่งเครื่องให้มันเร็วขึ้น แล้วก็กินเค้กที่มาตามสายพานอย่างอร็ดอร่อย แต่บูก็ยังไม่อิ่มอยู่ดี แล้วก็เดินออกนอกร้านไป บาบิดี้กำลังจะตามไป ก็โดนสาวในร้านเหยียบผ้าคลุมยื้อเอาไว้ ก่อนจะไปให้จ่ายค่าเสียหายมา แล้วเธอก็เหวี่ยงบาบิดี้ไปรอบๆ เขาก็เสกสาวในร้านให้หายไป